สละครับ
อ๋อ
นี่นะอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้
อุ๊ยหนาม
ชื่อว่าสวนสละน้ำผึ้งครับ เนื้อที่ประมาณสักห้าไร่อยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ
เออ
ของคุณพี่ฉลวยจริงจิตนะครับนี่นะนี่ครับคุณพี่คนนี้แหละเป็นเจ้าของ
อุ๊ยดก โอ้โฮ ดกจัง
บอกว่าดิฉันนะครับ ปลูกประเภทปาล์มน้ำมันมาเยอะครับนี่นะ ปลูกมาอยู่ตั้งห้าไร่ด้วยกันนะครับ แต่เมื่อสามปีที่ผ่านมานี่นะ มีคนแนะนำให้ปลูกสละครับ
อืม
พอปลูกสละก็ลงไปเลยครับสี่ร้อยต้นคราวนี้ได้ผลผลิตออกมาแล้วครับสามร้อยต้นเนื้อเหลืองๆอย่างนี้
นี่
มันกรอบ แล้วก็อมหวานอมเปรี้ยวอยู่นิดหนึ่งนะครับ จนชื่อว่าสละสายน้ำผึ้งครับ
โอ้โฮ แสดงว่าหวาน
ปรากฏว่าออกมาเป็นชูช่ออย่างนี้นะครับ กว่าจะประคบประหงมกันได้ พี่เขาอธิบายเลยนะ คนที่ปลูกสละนะครับจะต้องนูนครับ เที่ยงคืนออกไปผสมเกสรแล้วครับ เนื่องจากว่าเกสรตัวเมียนั้น มันจะเปล่งประกายเต็มที่ตอนกลางคืน หลังจากนั้นนะครับก็เอาเกสรตัวผู้ไปตีตีตีใส่ พอตีเสร็จแล้วนะครับสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกชูช่อออกมาอย่างเงี้ยสละเก็บขายได้เลยครับ เดือนหนึ่งเนี่ยนะประมาณสักเจ็ดร้อยกิโล
โอ้โฮ
ถามว่านะครับเจ็ด เจ็ดร้อยกิโลนะครับถามว่ากิโลเท่าไหร่ราคาขายครับกิโลละเจ็ดกิโลละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ เองอะ
ห้าสิบบาทนี่นะเป็นหนึ่งเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะครับนี่ประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทโน่นพี่เขามีรายได้
เออ โอ้โฮสบาย ๆเลยอะ
ถ้าเทียบถัวเฉลี่ยนะครับว่ามากกว่าปาล์มน้ำมันอีกใช่ไหมตอนแรกปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อสร้างรายได้แต่ตอนนี้สละแซงเลยครับมากกว่าสามเท่าถามว่าเอ้าอย่างนั้นคุณไม่โค่นหมดเลยเหรอปาล์มน้ำมันน่ะ
เออ อืม เออปลูกสละให้หมดเลย
ไม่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 โค่นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นทางเลือกไงเพื่อในอนาคตนะครับสละมีปัญหาปาล์มน้ำมันก็ยังช่วยนั่นก็หมายความว่าเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างสองพืชชนิดนี้รวมทั้งอะไรครับรวมทั้งปุ๋ยอย่างเงี้ยมันก็เกื้อกูลกันเห็นไหม
ทำไมอะ? อ๋อ ผสมผสานไป เออ ดีค่ะดี
ตอนนี้บอกว่าสร้างรายได้มีความสุขเห็นไหมหน้าตาคนปลูกมีความสุขครับ
อืม
รายได้รับทรัพย์ไปด้วยโอ้ยสีสวยจังเลยนะเหลืองแล้วก็ส้มด้วยอื
ใช่ แล้วมันไม่มีหนอน
ม
ไม่มีศัตรูพืชเยอะ
เออไม่มีไม่มีครับ
หนามมันขนาดนี้ห่อก็ไม่ต้องห่อนะคะ
เออ อืมครับ
น่าจะปลูกง่ายอยู่ แต่ตอนเก็บอาจจะหนามทิ่มคนปลูกเท่านั้นเองค่ะ
เอ อ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง